สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ สาธิต เม็คโครเล็กอีกแล้วนะครับ เอ่อ วันนี้ก็ เป็นงานตีป่านะครับ ตีป่ารกมากครับ เจ้าของ ฟาร์มหมูอีกแล้วนะครับมาให้ ตีป่าจะสร้างโรงเรือนใหม่ครับ เอ่อ วันนี้ก็เป็นวันที่สิบสาม ตุลาคม หกสามนะครับ เอ่อ เป็นวัน สวรรคตของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับพอดี ไม่ได้หยุดแล้วครับ มาตีป่าครับวันนี้ <laughs> รกมากครับมีแต่เถาวัลย์ครับ เถาวัลย์เยอะจริงๆครับ มัน อย่างว่ามันเถาวัลย์นี่ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ เออไอ้ไม้นี่ไม่เท่าไหร่แต่เถาวัลย์นี่มันเอายากครับมันเหนียวครับมันติดไปหมดครับดึงกัน เป็นโคเป็นโคเล็กกำลังก็ไม่ค่อยจะพอนะ ดึงไปไม่ไหว แต่ก็ไหวอยู่ครับแรงอยู่ จะเป็นหญ้า หญ้าที่เป็นเถาวัลย์นะครับ ตอนแรกเจ้าของเขา จะเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดตัดไม่ไหวครับ เลยให้แมคโครมาเคลียร์ริ่ง ก็กองกองไว้ครับแล้วก็จุดไฟเผาครับให้แห้งก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็ภาคเหนือก็ไม่มีฝนแล้วนะครับหมดแล้ว แต่ หน้าวันที่สิบนี่ เอ้ยวันที่สิบสามตุลานี่ภาคกลางภาค อ่าอื่นยังฝนยังตกอยู่นะครับดู ดูข่าวแล้วฝนฝนก็ยังตกอยู่ครับ เราวิทยุครับ แดดจ้านะครับอากาศก็เริ่มเย็นๆครับตอนเช้าครับ แต่วันนี้รู้สึกจะมีเมฆเข้ามานิดหน่อยปกติฟ้าจะ ใสไม่มีเมฆเลยครับ ดูสิครับ ถ้ารถไม่แรงจริงนี่ไม่ไหวนะครับเนี่ย เถาวัลย์เยอะจริงๆครับ เยอะแบบ ไม่ธรรมดาเลยครับ นี่ก็ลองถ่ายแนวนอนดูครับอันนี้ เออ จะปรับกล้องนิดนึงครับ เออมันไม่ค่อยเห็นนะครับ โอเคครับ ส่วนมากผมก็จะถ่ายแต่ในรถนะครับเพราะว่า มาทำงานคนเดียวครับ ไม่ได้ให้ลูกน้องมาขับนะครับเพราะว่า ลูกน้องฝีมือยังไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ครับ มาทำแล้ว เจ้าของงานเขาบ่น ก็เลย เลยต้องมาขับเองครับ ต้องอาศัยประสบการณ์หน่อยนะครับการขับรถ แมคโครครับ ยิ่งยากงานยากๆตีป่าอย่างนี้ก็ลำบากหน่อยนะครับ เสียเวลาเขาครับถ้าตีไม่เป็นนี่มันจะเสียเวลานะครับ ต้องวางแผนให้ดีนะครับในการ ตีป่าเนี่ยต้อง ต้องรู้ว่าเราจะเข้าทางไหนออกทางไหนนะครับไม่งั้นเสียเวลาครับ เจ้าของงานเขาก็ดูงานออกครับ เสียเวลาเขาเขาก็ บ่นงวดหน้าเขาก็ไม่จ้างแล้วครับ ครับเราก็กองไว้นะครับ อีกเยอะเลยครับดูเลยครับเนี่ยรอบสระอีกนะครับเนี่ยแพนให้ดูครับ เต็มเลยครับ เอ่อ ตอนนี้ก็ทำมาได้ ประมาณสามชั่วโมงแล้วครับ หญ้ามันรกจริงครับ มันมีทั้งต้นไม้ใหญ่มีทั้งต้นไม้มีทั้งเถาวัลย์นะครับ ผสมกันมั่วไปหมดนะครับ เคลียร์ลิงให้ ให้เอี่ยมเลยครับ ให้สะอาดครับ นี่ก็เจอพวก ผึ้ง ต่อแตนครับเพียบเลยครับ ตีว่าเราเป็นรถตู้แอร์นะครับ ออกไปข้างนอกไม่ได้เลยครับออกไปข้างนอกนี่โดนต่อยตาบวมแน่ครับ ส่วนมากจะอยู่ตามป่าอย่างนี้แหละครับตาม สภาพพื้นที่อย่างนี้แหละครับ ผมยังนึกว่าถ้ารถไม่มี ไม่มีตู้แอร์นี่สงสัย ทำไม่ได้ครับ โดนผึ้งต่อยแน่ครับ มันจะสร้างอยู่ตาม ต้นไม้ เล็กๆครับ พอเราไปสะกิดปั๊บรังมันก็จะแตกตุ้ม นี่ก็ เราก็จะลำบาก ถ้าไม่มีตู้แอร์ก็ยังไงมันก็ต่อยครับ ใครจะว่าอยู่รถในรถไมคโครผึ้งไม่ต่อยนี่ไม่ใช่ครับถ้าไม่มีตู้แอร์บังไว้นะครับ อย่างดุเลยครับ ตีไปเรื่อยๆนะครับ คิดว่าวันนี้ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่าน่าจะเสร็จอยู่นะครับ พื้นที่ก็ประมาณสักสองไร่ได้ ก็อย่าลืมช่วย ช่วยดูช่วยติดตามหน่อยนะครับสาธิตเม็คโครเล็ก ก็พยายามตั้งใจทำคลิปให้ คนที่ดูนะครับ ถ้าใครได้มีโอกาสได้ผ่านเข้ามาดู ช่องนี้ก็ ช่วยกดติดตามให้หน่อยครับ ผมก็จะถ่ายคลิปไปเรื่อยๆครับฤดูแล้งนี้ครับ กับคูโบต้าสามตันของผมเนี่ยครับคันเดียวเลยนะครับ ไปทำงานก็จะพยายามถ่ายเรื่อยๆครับ ถ้าวันไหนถ้าได้ลูกน้องมาขับฝีมือดีๆก็จะถ่ายด้านนอกการทำงานข้างนอกให้ดูครับ นอกตัวรถนะครับ อันนี้ก็ถ่ายในตัวรถไปก่อนเพราะ ทำงานคนเดียวครับ ดีไปอย่างครับไม่ต้อง เสียค่าคนขับครับ เหนื่อยหน่อยครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ทำงานคลิปหน้าก็ จะเอามาให้ชมกันอีกนะครับ เออตีมาได้เยอะแล้วมันพอสมควรครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ